ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โมงวะปัน
เนาะ
กลับค่ายห้ามกันกี่โมง
ค่ายเกาหลีนะ เอส เอ็ม นะ ก็ ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มอ้าวเกมอะไรอย่างเงี้ย ไป
แต่ว่าจริงๆห้ามออกมาเลยนะแต่กลัวมาทุกวันเลย
เฮ้ย ทรงผมยุ่งผมยุ่ง หาร้านนี้กูเลยร้านถ่ายรูป ผมมันสเปซสปาลากะ
นี่แหละวัยรุ่นเกาหลีผมไม่รู้ทำว่า
มาก ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่มีมีมีไดร์เป่าผมเนี่ย รอแป๊บนึงเพื่อน ผมไม่ไม่มีไดร์เป่าผมไม่โกง เอาไงวะ กูต้องการไดร์เป่าผมกูไม่ได้ต้องการอันนี้เลยเนี่ย มึงไม่มีไดร์เป่าผมเหรอ ไปหาตรงอื่นได้ไหมวะเพื่อนโอ้โหมันยุ่งมากเลยอะ ไม่หล่อเลยอะ เคยอยู่กับจานปืนไม่เคยอยู่ครับเคยอยู่ เฮ้ย ขนาดขับรถยังน่ารักอะเมื่อกี้
เออ
ติดตามมาตั้งแต่ตัวเล็กจน ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วอุ้ยขอบคุณครับผม เพื่อนพี่โบ๊ทมีแฟนยัง
ไม่มี เดี๋ยวพอ
เจ็บคอ
อืม
กูอยากเจ็บเหมือนกันนะไหม เจ็บใจ
ใช่ โทรหาแม่ดีกว่า
แม่มึงทำไมวะเพื่อน โบ๊ทถ้าโดนโกรธจะทำไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยร้านเนี้ยสวยไปเข้าร้านนี้ดีกว่ากูแนะนำซ้ายเนี่ยซ้าย กูซื้อกลับไทยเยอะ แต่มันจะปิดยังยังอ่ะ
กูซื้อได้ตัวเดียว
เนี่ย โหกางเกงเท่จัด
ติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ